นี่คือภาพที่มีผู้โพสต์ลงใน Facebook กลุ่มเชียงใหม่ 108 ค่ะ เปรียบเทียบภาพซ้ายคือช่วงเวลาปกติ ถ้าใครไปเที่ยวดอยหลวงเชียงดาวจะเห็นภาพนี้ เห็นดอยหลวงเชียงดาวท่ามกลางท้องฟ้าแจ่มใส แต่ว่าเมื่อวานคือภาพขวาฝุ่นปกคลุมจนมองไม่เห็นดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ทีนี้ลองมาดูภาพล่าสุดวันนี้หลังจากฝนตก เริ่มมองเห็นขอบขอบดอยหลวงเชียงดาวแล้วค่ะอยู่ในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากมีฝนตกลงมาทำให้ฝุ่นลดลง แต่ก็ยังไม่ชัดเจน ทัศนวิสัยการมองเห็นก็ยังต่ำอยู่ค่ะ
เช่นเดียวกับที่ตำบลสุเทพครับทางที่จะขึ้นไปดอยสุเทพเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกนะครับแต่เมืองเชียงใหม่ยังถูกปกคลุมไปด้วยหมอกจากฝนแล้วก็ฝุ่นควัน ค่า PM 2.5 ลดจากระดับสีแดงเป็นสีส้มครับซึ่งยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้คนครับ
สถานการณ์ฝุ่นในจังหวัดเชียงใหม่ส่งผลต่อชีวิตของผู้คนอย่างไร เราจะเล่าผ่านชายหญิงคู่นี้นะคะ เป็นแฟนกันแล้วก็วางแผนใช้ชีวิตด้วยกัน ฝ่ายชายเนี่ยค่ะเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษส่วนฝ่ายหญิงเป็นชาวจังหวัดเชียงรายนะคะ ทั้งคู่มาเจอกันมาเรียนอยู่ด้วยกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็ย้ายมาที่เชียงใหม่ มาเช่าทาวน์เฮาส์3ชั้นเนี่ยค่ะเปิดเป็นร้านโดนัทอยู่ที่ถนนนิมมานเหมินนะคะ ทั้งคู่ย้ายมาเชียงใหม่เมื่อ 5 ปีก่อน ตั้งใจว่าจะมาลงหลักปักฐานมาซื้อบ้าน เพราะมองว่าเชียงใหม่เป็นเมืองแห่งคุณภาพชีวิต เป็นเมืองที่เศรษฐกิจเติบโต แต่ว่าช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่ามาเจอสถานการณ์ฝุ่นหนาแน่น แต่ว่าแนวทางการแก้ไขจากภาครัฐกลับไม่ชัดเจน นี่คือมุมมองของเขานะคะ นักท่องเที่ยวก็เลือกที่จะไปที่อื่น เพื่อต้องการจะหลบฝุ่นทำให้ทั้งคู่เริ่มไม่มั่นใจในการจะอยู่อย่างถาวรที่เชียงใหม่ค่ะ
มีแผนว่าผมอยากซื้อบ้านแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ครับแล้วหลังๆผม อาจจะอ่านข่าวแล้วก็ศึกษาข้อมูลเรื่อง PM 2.5 อย่างจริงจังแล้วมันมองว่ามันเป็นผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว ซึ่งบางทีเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะฝากความหวังไว้ในการใช้ชีวิตที่นี่หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ